ายแล้วทุกคน เกือบแย่ครับ เกือบแย่เหมือนกันนะ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา วี หกอีกแล้วเองอยู่เกมขุมทรัพย์แอสแท็กหรือว่าสาวทำสาวนาเกลือของเรานี่ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิป อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา วี หก ไปด้วยละกันครับผม ที่สำคัญครับเฮียหมี อย่าลืมไปกดไลค์ เพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไว้นะครับผม อีกหนึ่งอย่างเลยครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่ม ส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม กลุ่ม Lucky Time ของเฮีย กลุ่ม Lucky Time ของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะทุกคนมาครับวันนี้มาอยู่กับสาวถ้ำตัวกับทุน หนึ่งพัน บาทครับวันนี้เฮียจะมาซื้ออย่างเดียวนะทุกคนครับจะมาซื้ออย่างเดียวที่ bet ห้าบาทไม้สองร้อยห้าสิบนะครับขอกำไรนิดๆหน่อยๆก็น่าจะออกแล้วครับสำหรับสาวถ้ำในวันนี้นะรู้สึกว่าเพื่อนๆแจ้งเข้ามา แล้วสาวถ้ำในวันนี้ค่อนข้างที่จะจ่ายยากแต่ว่าจะจ่ายยากจริงหรือเปล่าเรามาดูกันครับทุกคนครับ ก็จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาบ วี หกนั่นเองทุกคนมาครับจัดไปก่อนที่สองร้อยห้าสิบ let's go เปิดเทอร์โบด้วย ตอนนี้เฮียก็ปั่นสาวถ้ำอยู่ที่ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบสองนาทีนะทุกคนครับมาดูกันว่าวันนี้สาวถ้ำ จะได้หรือว่าจะเสียอย่างที่เพื่อนๆแจ้งเราเข้ามาครับทุกคนก็น่ากลัวอยู่นะ เบิ้มโอเคสวย ไม่เฮียไม่ค่อยได้ซื้อมาหลายรอบนะครับสำหรับสาวถ้ำนะส่วนใหญ่จะเป็นปั่นมือมากกว่าทุกคนครับ วันนี้ก็เลยแบบ อ่าตัดสินใจมาซื้อแล้วกันนะ อุ้ยวายไม่ได้จ่าย ซวยแล้ว ซวยแล้วอุ้ย เพื่อนอย่าทำร้ายเฮียแบบนั้น วาย เจ ไปก่อนครับ เค มาสวยวายได้เล่นบอกได้เล่นอยู่เขียวแถวแรกมาไหมเพื่อน โอ้ยเขียวเต็มแล้วเบอร์รอดตายแล้วครับ เฮียบอกคำเดียวว่ารอดตายแล้วทุกคน เกือบแย่ครับ เกือบแย่เหมือนกันนะ จัดไปรางวัล super mega หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทครับเกือบแย่ครับมาได้สองหมุนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยเกือบแย่ครับเกือบแย่ เฮ้ยรอดตายบุดหวิด จัดมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทครับ ถือว่ารอดตายแบบบุดหวิดเลยนะทุกคนไปครับขยับหน่อย ไปไม้ห้าร้อยกันดีกว่าครับ มาสี่หมุน จัดไปบนซ้ายบนซ้ายเฉียบเฉียบบนซ้ายเฉียบเฉียบครับ อือดอกแรกว่าว วาย เค เต็มระบบ อือบางเกินเพื่อน โอ้โห เอ้ย เออว้าวแล้วทุกคนครับ เออจ่ายหน่อยจ่ายหน่อยอีสิบอือหือ ไม่เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วสิบแถวแรกมาไหมโอเคสวยเปลี่ยนสวยๆเป็น เออเปลี่ยนไม่สวยเลยครับ แต่อย่างน้อยไม้นี้ก็ไม่ขาดทุนทุกคนครับจัดมาก่อนสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทครับ น้อยไม้นี้เราก็ไม่ขาดทุนแล้วนะ หวังได้กำไรอีกสักหน่อยหนึ่งมา อืมแตกในหรือเปล่าเพื่อนแตกในหน่อย มาไหมไม่มาครับกดข้ามไปเถอะ หมุนสุดท้ายตามสไตล์ค่าย พี จี ยังคงขาดทุนอยู่ครับงั้นเราอยู่ต่อที่ไม้ห้าร้อยแล้วกันทุกคน ไปกันต่ออย่าให้ได้พักอย่าให้ได้ผ่อน อีกสักตัวไม่มา สาวทำเอ้ยกดตรงกลางบ้างทุกคนครับสลับกัน โอ้ฟ้าจ่ายยากนะฟ้ามาอย่างเงี้ย <laughs> ฟ้านี่คือแบบอย่างที่เฮียบอกไปทุกคลิปทุกคนครับลุ้นค่อนข้างยากนะครับให้มันจ่ายฟ้านะ เขียวฟ้า แซวนิดแซวหน่อยจ่ายเลยนะ แซวนิดแซวหน่อยจ่ายเลยเต็มระบบมาวายแถวสามฟ้าอีกแล้ว มาไหมล่ะอะ ไม่มาวะ <laughs> นึกว่าท้ามันแล้วมันจะมาทุกคนครับไม่มาเลยครับฟ้า จัดมาดอกนี้กับก้อนโตสามร้อยสี่สิบหกบาทครับ ปึ๊บเออ ปั๊บเออ เออเออเจมาก่อนเอแถวแรกมาไหมไม่มี อืม เค อืม ขาดทุน เฮ้ยเอาเฮียขาดทุนเลยเหรอวะ อย่าไปยอมทุกคนไม่เอามานี่แทงเกินมาขอไม้พันหนึ่ง มาดิเราต้องเสี่ยงว่ะทุกคนครับ แต่มีคนเตือนมาแล้วนะว่าสาวถ้ำวันนี้จ่ายค่อนข้างยากนะทุกคนครับ อย่าไปกลัวครับไป อย่าไปกลัวทุกคนครับ จงมีความเชื่อเป็นของตัวเองคิวสวยเพื่อนอื้อวายได้เล่นสิบแล้วตัวหนึ่งอะที่รู้อะอื้อเปลี่ยนเป็นเจไหมโอ้หน้าแดงจบเลย เปลี่ยนเป็นหน้าแดงจบเลยนะครับ อย่างแรกอย่าให้มันว่าวครับทุกคนมันจ่ายนิดจ่ายหน่อยก็ให้มันจ่ายนะเพื่อเอาตัวคูณขึ้นนะครับ แล้วไปลุ้นเอาท้ายๆเอานี้น่าจะ work กว่านะครับสิบไปเต็มระบบ อุ้ย K ไหลมาไม่ถึงครับวายดอกนี้ เจ เค ไหลมาแล้วบึ้ม อู้ฟ้าฟ้ามึงยาวขนาดนั้นแล้วเฮียจะเล่นอะไรต่อเพื่อน ฟ้าเองก็ยาวเกิน โอ้ยจ่ายยากจริงด้วยว่ะทุกคนครับ เตือนแล้วไม่ฟังเตือนแล้วไม่ฟังขาดทุนอีกแน่นอน เปลี่ยนสวยๆเอ้ยไม่สวยอีกแล้ว เตือนไม่ฟังครับขาดทุนอีกแล้ว คิดหนักแล้วทุกคนครับ ถ้าดอกนี้ไม่มีกำไรนะ เรามาหมุนนอกดีกว่า <laughs> อย่าว่าเราหมุนนอกดีกว่าทุกคนครับถ้ามันไม่มีกำไรนะ อืม โอ้ยมีแต่ตัวจ่ายยากๆวายตัวแพงมาเคแถวสองมาไหมมาดีมามา เออฟ้า ฟ้าเองนี่มันขัด มันช่างเป็นตัวที่ขัดโชคขัดลาภจริงๆนะจัดก้อนโตมาสามร้อยเจ็ดบาทครับ ขัดเส้นทำทางทำมาหากินเฮียจริงๆ เออ อืม มาไหมฟ้า ไม่มามันมาแต่มันมาเดียวสอง เฮ้ยหัวจะปวดครับ อืม มาไหม scatter แตกใน ไม่มาด้วย จัดมาก็โตสามร้อยยี่สิบครับ หรือว่าเราจะถอยดีวะกำไรมาแปดร้อยขอกำไรอีกสองขออีกสองร้อยป่ะ โอ้ยไม่ให้ด้วย เออขออีกสองร้อยไปเพื่อนเคโอเคสวย อู้สิบเขียวแถวแรกไม่มาโอ้กำไรสองร้อยแล้วกำไรมาหนึ่งเท่าตัวทุกคนครับ เขียว พอดีกว่าเราหนีดีกว่าทุกคน <laughs> รู้สึกเหมือนมันไม่จ่ายนะขาดทุนย่อยยับอยู่นะ ขาดทุนยับยับเลยนะครับไม้หลังๆนะ โอ้ยเฮียถอยดีกว่าว่ากำไรมาพันห้านี่ก็ถือว่า พอประมาณทุกคนถือว่าโอเคใช้ได้นะ เรามาฟังคำที่เพื่อนๆเราแจ้งมาดีกว่าทุกคนดีกว่าตะบี้ตะบันไปต่อข้างหน้าไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาไว้ด้วยเกมกลุ่มซับแอสแท็กหรือว่าสาวทำสาวนาเกลือของเรานั่นเองทุกคนก็วันนี้กำไรมานิดหน่อยครับพันห้า ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีกำไรติดไม้ติดมือนะทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาวี หก ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันเว้ยเจอกันใหม่ วัยรุ่นสำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม เจอกัน